Over ved Sidevej. Nogle gange, når det kommer bilen, eller det kan man ikke høre, det kan man godt gå ved side. Good morning to everyone. เดินไปหาอาหารทานกันค่ะ เงียบมาก เช้าๆ เงียบมาก They have coffee here. They have coffee here.
Nå ja.
ถนนก็แคบนะคะทุกคน อ๋อ They have here also. Det kommer bilen. ถนนเล็กเดินยาก รถก็วิ่ง Er det rigtigt?
Hvad?
Er det rigtigt? Nej, vi går op her.
Nå ja, og så går vi så til venstre. Det er det samme, som hvis vi er gået hjemmefra, så lige ned. Og så i Vinterbad, og så drejer jeg til venstre. Så går vi lige derud. Og
ยามเช้าเงียบมากค่ะทุกคน รถเรือไม่ค่อยพลุ่งพล่านนะคะ คนก็ไม่เยอะ ตอนนี้ก็กำลังนอนนี่เมนูอาหาร แต่จะไม่ได้ทานตรงนี้ ตอนนี้ก็8:27 สวัสดีนะคะหนึ่งท่าน กล้องก็จะสั่นนะคะ ลืมขากล้อง ลืมขากล้องที่ห้องว่ะไม่ได้เอาขากล้องมาด้วย ต้นอะไรเอ่ยต้นมะกรูด ต้นส้ม โอ้ยดอกอันนี้ ดอกอันนี้สวยมากเลยค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าดอกอะไร เอ๊ะ สวยมาก ดอกใหญ่สวย นี่นะคะ ชาวเร ร้านอาหาร <sighs> อะไร
Jeg skal det der. Bare derude, eller du?
Nej, vi går der.
Nå, okay. Så er vi det modsatte der.
Nej.
Okay. Nå, jeg troede, vi skulle ud på den anden side.
Nej. Jeg siger, vi går til spiser som morgenmad, som du får en anden dag. Og jeg spiser pad thai. Og de har butik, det er laver mine øjebryn.
Nå, jeg troede, vi skulle ud på den anden.
Og du siger ja. Så efter at spise, du kan godt lave. Eller kan du være? Ja.
Nej, det er lige meget. Det er lige meget.
Fordi det er op til dig.
Det er lige meget.
Okay.
Nå, så er jeg slet ikke klar over, hvor vi skal den der.
หัวหิน ทางนี้ลงไปร้านอาหารทะเลนะคะ เดินไปด้วยกันค่ะทุกคน โอ้ อาหารน่าทานมาก Er det der, ikke?
Det var det der.
นะ นะคะถึงแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นั่งนี่ได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะได้
สวัสดีค่ะ You sit here.
You sit here.
Ja. Vi sidder godt her.
อือฮึ
Tak skal du have.
Thank you.
<laughs>
Oh.
Har du det godt?
Ja, jeg har det fint. Hvad med dig?
แล้วคุณล่ะ
Vi har det godt.
อาหารแล้วคุณล่ะ
สบายดี เป็นพัดลมก่อน
มาทาน ดูอาหารเมนูค่ะทุกคน อยากกินอะไรอ่ะ ต้มจืดวุ้นเส้น วันนี้กินอะไรดีเอ่ย
I take this one and a black coffee.
Okay, have okay. And black coffee with milk?
No milk.
No milk.
พี่เอา ต้มยำกุ้งน้ำข้น ข้าวเปล่าจานหนึ่งแล้วก็
เผ็ดได้นะคะ
เผ็ดเผ็ดเผ็ด เผ็ดรสชาติไทยค่ะ
ได้
แล้วข้าวเปล่าแล้วก็น้ำ สวัสดีค่ะคุณน่าน มาทานอาหารด้วยกันค่ะ หลากหลายเมนู
น้ำเปล่าน้ำแข็งนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ข้าวหนึ่งจานต้มยำกุ้งขอบคุณค่ะ ค่ะ
มาทานข้าวด้วยกันค่ะ ลืมขาตั้งกล้อง ทานข้าวยังคะคุณน่าน ตาก็ง่วงค่ะทุกคน ยังไม่อยากออกจากห้องเลย 9 โมงกว่าแล้ว
Ja, nej, jeg troede du mente, vi skulle ud på den danske, så fik du får det øjenbryn tilbage.
Nej, jeg kender ikke den.
Det var vi var i går, jo.
Ja, ja, men det er øjebryn forretning, jeg kender ikke.
Ja, det, nå, ja, det,
Nej, det er der, vi sidder der.
ja, her ved siden af.
Ja.
Ja, ja, ja. Det er den, jeg var inde og... Nej, det er længere nede. Der var jeg inde og få ordnet fødderne engang. Men det var nok sidste gang, jeg var her alene der. Jeg fik klippet neglen og alt det der.
Det ved jeg ikke. ปากแดงๆ ปากบ่แดง บ่มีแห้งยังค่ะพี่น้อง แขกก็เยอะอยู่นะ ร้านนี้อาหารอร่อยอยู่ค่ะ เคยมาทานแล้วหนนึง นอนดูหนังดึก เมื่อคืนนอนเที่ยงคืน คุณน่านได้อะไรทานคะ หายหดยังเชียงใหม่อ่ะ เอ้ยไม่ใช่เชียงใหม่ดิ น่านใช่ไหมคะ น่าน
Lady first.
<laughs>
ป๊าป๊ารอก่อน <laughs> ป๊าโอเค now coffee for you.
Thank you.
อยากดื่มกาแฟอยู่ค่ะ แต่ว่าทานข้าวก่อน ดื่มน้ำก่อน อืม ต้มอ่อมปลานิล แซ่บๆค่ะข้าวเหนียวเนาะ อยากไปนั่งกินแบบที่เขาขายข้างทางอะซุปหน่อไม้ ส้มตำ เมื่อวานนี้ล่อส้มตำไปจานหนึ่ง อร่อยใช้ได้อยู่ค่ะ แปลกนะ ฝรั่งเขาไม่ค่อยคุยกันนะทุกคน เขาจะเงียบ คุยกันก็เบาๆ เราก็เกรงใจ เนาะ อาหารมาก็จะลงแล้วนะคะ ขึ้นไม่นานค่ะวันนี้ ให้ดูอาหารก่อน เดี๋ยววันอังคารเข้าป่าค่ะ ไปเที่ยวโฮมสเตย์สวนผึ้งราชบุรี จะไปอยู่สัก 3-4 คืน But det er dansker, det er bedre kroppen. Og det er stort.
Ja. Det var sandelig også derfor, jeg regnede med, at vi skulle have været derude, hvis man skulle spise.
Nå, du ser, du er ligeglad for.
Og så havde de noget lækkert morgenbrød.
Ja.
Det var rigtig lækkert endda.
Så i morgen kan godt gå der.
Mm.
กี่วันแล้ว วันนี้วันอะไรอ่ะ วันนี้วันจันทร์เหรอคะ เช้าวันจันทร์เนาะ มาได้กี่วันอะ ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ จันทร์ มาได้ 11 วันแล้วทุกคน เอ้ย เดี๋ยวก็ได้เวลากลับอีกแล้วค่ะ กลับไปสู่สภาพเดิม หนาว อยู่บ้าน เลิกงาน กลับบ้าน อยู่บ้าน ทำอาหารกิน นอน ชีวิต วนเวียนอยู่ตรงนั้นค่ะ วันหนึ่ง 24 ชั่วโมง เดนมาร์กอากาศยังหนาวอยู่นะคะ หิมะตก กลับไปปั่นจักรยานทำงานสู้ชีวิตเหมือนเดิมค่ะทุกคน มาอยู่เมืองไทยก็ กินเที่ยว บางทีก็เสียดายตังค่ะ บางทีก็คิดว่าเออ ทำงานมาเหนื่อยทั้งปี หยุดทั้งทีม กินเที่ยวให้สนุก มาแล้วค่ะอาหาร
อ้าวป๊าป๊า lady first ก่อนนะ กินไหม
<laughs> Every time lady first. <laughs> Every time lady first.
Oh,
ตอนเช้านี้กินต้มยำกุ้ง ค่ะ
thank you.
อยากซดอะไรร้อนๆ นี่ค่ะ ข้าวสวย ต้มยำกุ้ง มาค่ะพี่ๆเพื่อนๆทานด้วยกัน กุ้งโอเคอยู่ค่ะ กุ้งปานกลาง ไม่เล็กไม่ใหญ่ มามา ไปแล้วค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ไปแล้วค่ะคุณน่านขอบคุณนะคะ Thank you to everyone for watching. See you later. ขอบคุณนะคะคุณน่านและทุกคนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ